จากเราเคยทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองค่ะ มาวันหนึ่งแล้วเราไม่สามารถทำบางอย่างได้ด้วยตัวเองอีกอันดับแรกต้องบอกกับตัวเองให้สู้ก่อนค่ะ <laughs> ต่อให้คนรอบข้างเราจะพูดเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านก็ไม่สามารถทำให้เราแบบลุกขึ้นมาสู้ได้ค่ะ ถ้าเราไม่สู้ด้วยตัวของเราเองก่อน SiamPiwat อะค่ะที่ support หนูแบบตลอดมาเลยค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 แล้วอะค่ะที่ SiamPiwat คอยอยู่ข้างหลังแบบผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้า เขาบอกว่าพวกหนูเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้กับคนแบบทั่ว ๆ ไปอะค่ะ ให้แบบเห็นคุณค่าของชีวิต หนูก็อยากจะนำชัยชนะกลับมาให้กับตัวเอง ครอบครัวแล้วก็ SiamPiwat ที่เป็นคนคอย support หนูอยู่ ฝากทุกคนนะคะที่แบบกำลังหมดหวังในชีวิตนะคะ ว่าอย่ายอมแพ้กับชีวิตค่ะ ให้ลุกขึ้นสู้นะคะ